เชียร์ละ อุ้ยตีไกลจัง อันเนี้ยตายของจริง เชื่อไหม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ นี่ก็ part ที่สี่แล้วนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะ วันนี้น้ำฝนมาลงถ้ำ น้ำฝนว่าน่าจะตายเป็นอย่างต่ำประมาณสองรอบได้มั้ง เป็นอย่างต่ำนะ <laughs> โอเค วันนี้น้ำฝนจะต้องมีชุดเกราะเหล็กใส่ทั้งตัวให้ได้ค่ะ แล้วก็มีดาบเหล็ก มีเครื่องมือเหล็กทั้งหมดให้ได้เลย ไม่งั้นน้ำฝนจะไม่ปิดคลิปแน่นอน <laughs> ได้ยินเสียง skeleton ข้างนอกด้วยอ่ะ โอเค ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ เก็บปลานะคะ ที่จะหามาให้น้องแมว part ที่แล้วไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ถ้าเจอค่อยกลับมาเอาแล้วกัน แล้วก็น้ำฝนขอกินเพิ่มพลังแป๊บ โน้ตระวังตัวด้วย <laughs> ได้เลย แล้วก็น้ำฝนว่าเสบียงนี่ เท่านี้อาจจะไม่พอ เดี๋ยวทำเพิ่มดีไหม นี่ครับขนมปัง อ่า น้ำฝนอาจจะเอาแตงโมไปด้วยดีปะ แตงโมเราเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมล็ดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ กันลืม เพราะว่าถ้าลืมขึ้นมาจะซวยเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มีแตงโมกินแล้วนะคะ แล้วก็ น้ำฝนว่าจะเตรียมไปสักแค่นี้แหละ แค่นี้อาจจะพอแล้ว โอเค ไปลุยเลยค่ะ <sighs> ถ้ามีเหล็กสักอันก็คงดี น้ำฝนจะได้แบบว่าทำไอเนี่ย โล่อะ แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ โอเค ไปน้ำฝนพร้อมแล้ว ไปเลย โยโฮ่ อ๋อ เราจะลงยังไงอะ เออ นั่นสิ อ่ำ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าโดดลงไปตายปะ น้ำฝนว่าตายอะ อุ้ย มันสูงมาก อุ้ย แล้วข้างล่างมี creeper สองตัว หรือว่าถ้ำนี้ <laughs> ถ้ำนี้ไว้ก่อน แล้วก็ไปหาถ้ำอื่นลงก่อนดีกว่า ต้องมีถังน้ำก่อนนะคะ ถึงจะลงได้อะ อันนี้แบบว่า น่าจะยังลงไม่ได้นะคะเนี่ย โอเค น้ำฝนไปหาถ้ำอื่นเข้าแล้วกัน เหมือนจะเห็นถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่า อุ๊ย มันจะ ใหญ่เท่าถ้ำแรกดีไหม เอ้ย ดาบพัง อุ๊ย เราตีเสียงแมว ถามจริง น้ำฝนไม่ได้เอาปลามานะ เฮ้ย แมว เปลี่ยนแผนทุกคน น้ำฝนจะเลี้ยงแมวก่อน <laughs> อะไรกันเนี่ย โถดูชีวิตดิ พอเตรียมของไว้อย่างดีไม่เจอ พอแบบจะไปทำอีกอย่างหนึ่งก็เจอ ก็เหมือนตอนเล่นเกม L นะคะ ที่เวลาหาห้องแล้วหาห้องนานมาก แต่พอจะลุกไปฉี่เท่านั้นแหละห้องมา <laughs> อะไรนะครับเนี่ย นอนอย่าเพิ่งไป รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวกินปลาโชว์น้องดีกว่า น้องจะได้เห็นว่าปลานี้มันอร่อยแค่ไหน นี่ โอ๊ย แล้วแมวแบบสีคล้ายๆชะมอยด้วย สีคล้ายๆแมวที่น้ำฝนเลี้ยงเนี่ยนะคะเนี่ย มาเลยค่ะมา อุ้ย น้องเดินติดหมู <laughs> แล้วดูหน้าหมูดิ อุ้ยนอน ไม่กล้า โทษทีนุชตูดเรามันใหญ่ไปหน่อย <laughs> ไม่นะ วิมาแล้วมาแล้ว เราต้องเฉยๆนะคะ อุ้ยน่ารักอะเอาไปเลยหนึ่งสองสามสี่อุ้ยสี่ โอเค น่ารักมากเลย งั้นน้ำฝนจะให้น้องตัวนี้นะคะ ชื่อว่าชะมอยเลย เพราะว่า สีกับลายของน้องก็คล้ายๆชะมอยเหมือนกันนะ <laughs> ไปค่ะไปนอนมานี่เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะคะ เออว่าไปแล้วเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้นกแก้วเลยนี่นะ โอ้น้องๆงอนแน่เลยอ่ะ แบบน้องอยู่กับเราตัวแรกแต่ว่าเรานั้นตั้งชื่อให้น้องแมวที่เพิ่งเจอนะคะ <laughs> น้องฝนจะให้น้องนกแก้วชื่ออะไรเดี๋ยว เข้ามาเลย เอาหายไปไหน โหบ้านนุชเล็กจัง นี่มันบ้านชั่วคราวเฉยๆแหม อุ้ย อุ้ยน้องระวังอยากย่อยติดตัวลงไปนอนเตียงดีกว่า นั่นแหละ โอเค น้องนกแก้วชื่ออะไรดีนะ น้ำฝนคิดแป๊บหนึ่ง น้องตัวสีแดง อืม น้องชื่อ นี่ เธอเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ฉันเหรอ หล่อๆแบบนี้ก็ต้องตัวผู้อยู่แล้วอะสิ ถามได้นุช ตัวผู้เหรอ อืม ถ้างั้น <laughs> ชื่ออะไรดีวะ <laughs> คิดไม่ออกเลย ชื่อราคาแล้วกัน <laughs> น้ำฝนคิดไม่ออก ราคาเป็น เอ่อ เป็นแชมเปี้ยน กึ่งนกกึ่งคนในเกมแอลอะค่ะ <laughs> ชื่อราคาแล้วกัน ชื่อเท่ปะล่ะ โอ้ชื่อเท่มากเลย ชื่อ ชื่อไม่เหมือนนกแก้วเลยนะนุช ก็ไม่รู้สินะคิดไม่ออก มันเร็วอ่ะ โอเค ชื่อราคาไปแล้วแหละ น่ารักทะเลาะเท่เลย โอเค ถ้างั้น เดี๋ยว ราคาฝากชะมอยด้วยนะ ได้เลย ใครฝากใครกันแน่ <laughs> นั่นน่ะสิ นี่นุช แมวตัวนั้นจะไม่จับเรากินใช่ไหม ไม่ ทุกคนแบบว่าเป็นเพื่อนกัน ใช่เปล่า ใช่ <laughs> ไว้ใจได้ปะเนี่ยชะมอย เอ้ย เราต้องตอบ โอเค แค่นี้ฝนก็พอใจละ น้องบอกว่าไว้ใจได้แน่นอน โอเค ถ้างั้น น้ำฝนมานะ ทุกคน อยู่บ้านดีๆ ไปค่ะ ไปถ้ำกัน บอกว่าจะไปไม่ได้ไปสักที <laughs> ถ้าไม่ตายเลยสักรอบจะดีมาก น้ำฝนว่ามันต้องไปต่อกับถ้ำนู้นด้วยแน่เลยอะว่าไหม อาจจะเป็นถ้ำเดียวกัน แต่อันนี้น่าจะพอลงได้แหละ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้อะไร คือไม่ทันเห็นเหมือนเป็นหมึกเลยอะ น้องแบบว่าส่องประกายวิบวับวิบวับด้วยนะ <laughs> โอ้ my god น้ำฝนอยากได้ถ่านตรงนี้จัง เพราะว่าข้างล่างมันมืดมาก น้ำฝนต้องเก็บถ่านไว้เยอะนะคะ เอาไว้แบบทำคบไฟ โอ้โห ดูดิ เออ น้ำฝนทำธนูได้ยังอะ ฉันทำได้ก็ไม่มีลูกอยู่ดีนี่หว่า เออ ไม่มีลูกธนู เอ้ย โคตรแย่ มีสเกลตันด้วย เชื่อปะ น้ำฝนว่าน้ำฝนตายแน่เลย เออ มาทางนี้ดีกว่าทางนั้น ทางนู้นมอนเยอะอะ <laughs> โอเค เก็บถ่านไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นของจำเป็นมาก โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก อาจจะต้องคราฟไฟเพิ่มเลย เพราะว่าดูทรงแล้ว สิบสอง อันนี้ไม่พอแน่นอน แล้วก็น้ำฝนจะคราฟไม้ก่อนแล้วกันถ้างั้น โอเค แล้วก็ทำไฟ โห เยอะมาก <laughs> น่าจะพอแล้วแหละมั้งเนี่ย เอาไฟไว้ข้างนี้ดีกว่า จะได้ติดได้เลย แบบไม่ต้องสลับปุ่ม มาแล้วมอน เขาเห็นเราหรือเปล่า เขาเห็น โอเค เขากำลังมา มาเลย นี่ อยู่ที่สูงได้เปรียบ นี่ อุ้ย ตีถึงด้วย <laughs> มือยาวนะเรา มาอีกตัวละ ฉันไม่ให้แกขึ้นมาหรอก นี่นะ นี่ มีตีติดคีย์หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย นี่ไงน้ำฝนว่าแล้วว่ามันต้องเป็นที่เดียวกัน แน่เลยอะ ข้างบนนั้นก็คือข้างบนที่เราแบบว่ากระโดดมาไม่ได้ ชัวร์เลย ตรงนั้นมี creeper โอ๊ย เฮ้ย ไม่ไม่ เออ อย่า อย่าโอ๊ย เทียแล้ว โอ้โห แป๊บนึงนะ คือมันมืดอะ มองไม่ค่อยเห็นเลย วิ่งติดไฟให้ทั่วก่อนดีไหมเนี่ย โอ้ แล้วก็ เกือบตุยอะ <laughs> ติดไฟก่อนเลย มีแมงมุมอยู่ตรงนั้น จัดการน้อนก่อนเลย วิเฮียมี skeleton ด้วย วิไม่ไหวอะสามตัว ลากออกมาทีละตัวได้ปะ เออเอาซอมบี้ก่อน มาแล้วแล้ว <laughs> เดินช้าชะมัด นี่ ซอมบี้นี่ชิวๆ น้ำฝนกลัวสเกลอะ ไม่มีโล่นะคะ หลบยิงไม่ค่อยได้ โอเค กินเลือดให้เต็ม อุ้ย นี่ <laughs> โอเค คือยังไม่เห็นเหล็กเลยอะ เห็นแต่ถ่าน แล้วก็จัดการ creeper เลยกัน เฮ้ย โอ้ ตีอีกทีเดียวก็จะตายอยู่แล้วอ่ะ ไม่นะ เสียดายอ่ะ น้องระเบิดตัวเองไปแล้ว โอเค ตอนนี้น้ำฝนมีถ่านเท่าไหร่อ่ะ ขุดไปได้สักชุดหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวน้ำฝนขุดกองนี้เสร็จน้ำฝนก็จะ หาเหล็กแล้วนะ อุ้ย อุ้ย มาจากไหนสองตัว สามตัวอะไรนี่วะ เดี๋ยว เราโดนแดดข้างบนเผาด้วยนะ <laughs> ทองแดงนี่น้ำฝนยังไม่ได้ใช้นะคะ น้ำฝนก็เลยว่าจะยังไม่เอาอีกอย่างหนึ่ง เราไว้มาเก็บตอนที่แบบว่าเรามีฟอร์จูนแล้วดีปะ จะได้แบบได้เยอะๆเนาะ อุ้ย พังไปแล้วหนึ่ง โอเค ตอนนี้มีฐานเยอะมาก หนึ่งชุดครึ่งเลย อุ้ย creeper หาทางไปต่อกันเลย น้ำฝนลงนี่ดีปะ ยิ่งลึกน่าจะยิ่งแร่น่าจะยิ่งแบบว่า ดีๆเนาะ มีน้ำให้ลงด้วย โอ้โห เฮ้ย รางรถไฟอยากไปอ่ะ มันเผื่อมันจะมีสมุด enchant ไง โอ้โห ไปรางรถไฟก่อนเลย น้ำฝนจะต้อง จำทางที่ลงมาให้ได้ จะติดคบไฟไว้สองอันแบบนี้จะได้รู้ว่า เรานะคะ ลงมาจากทางนี้ แล้วก็ creeper ที่กำลังเดินมาหาไปจัดการก่อนเลยดีกว่า ว้าว ว้าว ไม่นะ จะตี creeper ตายได้บ้างไหมวันเนี้ย <laughs> ระเบิดก่อนตลอด โอเค เรียบร้อย แมงมุมเต็มเลย เฮ้ย ถามจริง วินี่เนี่ยเหล็ก วิแล้วมีทองด้วยในสุดก็เจอเหล็กก้อนแรกนะคะ แต่ทองนี่เรายังตีไม่ได้แน่เลย เพราะว่า pickaxe เรายังกระจอกอยู่ ตกใจนึกว่าเป็นลูกซอมบี้ มา โอเค เฮ้ย สปาวแมงมุม เชียร์ละอันนี้ ต้องรีบติดไฟ เอ้า ทำไมกดปักไฟไม่ได้อะ อุ้ย เป็นแมงมุมพิษอะ เอ้ย ไม่นะ โอ้ย เราตีไม่โดนเลย ตายแน่เลยอันนี้ ไม่น่ารอด เออ เราเหลือไว้ <laughs> ขอบคุณนะที่เหลือไว้ให้หนึ่งครึ่งหัวใจเนี่ย ทำไมเมื่อกี้แบบว่าปักไฟไม่ได้นะ เชียร์ละ เฮ้ย ตีไกลจัง อันเนี้ยตายของจริง เชื่อไหม ตีไม่โดนอ่ะ <laughs> ว่าละ โอ้โลกไปหมดเลย จะทำยังไงให้มันปักไฟตรงนั้นได้อ่ะ น้องเกิดอ่ะ หวัดดีโน้ต <laughs> ไม่นะ ฝนไม่ยอมหรอก บอกเลย ฝนจะไปอีกรอบ โดดลงไปเลยดีปะเนี่ย เนี่ยถ้ำเดียวกันจริงด้วย ไม่ยอมหรอก ยังอยู่ปะวะ <laughs> ไม่อยู่ละ โอเค ได้ค่ะ เก็บของ เฮ้ย มีประตูด้วย บอกได้เลยว่าตายได้อีกสิบรอบ <laughs> อ่า แต่ขี้เกียจนะเนี่ยที่จะต้องมานั่งตัด มานั่งจัดของใหม่แบบเนี้ย เอ๊ะ คบไฟอ่ะ คบไฟน้ำฝนหายอ่ะ อย่าบอกนะว่าตกลงไป ไม่ก็เราเป็นของที่สำคัญด้วยดิ แย่แหละ ฮัลโหล คบไฟหาย โอ้เหล็กเต็มเลย โอเค ช่างคบไฟแล้วกัน เดี๋ยวทำใหม่ก็ได้ ทำเลยดีกว่า อ้าว ตะกี้น้ำฝนทำไปตั้งเยอะ ทำไมได้สี่อันนะ อ๋อ <laughs> เบลอไปหมด โอเค ได้แหละ ไปค่ะ เราไม่มีชุดเกราะด้วยเนาะ ตัวเราก็เลยเปราะบางมากเลยอะ น้ำฝนว่าน้ำฝนจะ ไอ้นี่ไปด้วยเลยดีกว่า เฮ้ย เผาเหล็กไปด้วยเลย ในระหว่างที่น้ำฝนขุดแร่แถวนี้นะคะ น้ำฝนก็จะเผาเหล็กไปด้วย นี่ โอเค เพราะว่าน้ำฝนจะได้ pickaxe เหล็กเลยนะคะ จะได้แบบว่าเอาไปขุดทองเลย เยี่ยม ตรงนั้นห้ามเข้าใกล้เลย เอ๊ะ แต่ว่าทองนี่น้ำฝนจะเอาไปทำอะไรอ่ะ คิดไม่ออก แปลว่ามันยังเป็นของไม่จำเป็นตอนนี้ใช่ไหม ถ้างั้นก็ขุดมาแค่ <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ทำกางเกงใส่เลย <laughs> โอเค ทีนี้ก็มีกางเกงใส่ละ ว้าว ลาพิส ลาพิสนี่อยากมีฟอร์จูนก่อนแล้วค่อยมาขุดจัง เดี๋ยวน้ำฝนรอมีฟอร์จูนค่อยมาขุดดีกว่า ยังไงมันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆนี้น่าจะจำได้แล้วแหละ อ๋อ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ลาพิสเพื่อที่จะอัปเกรด เพื่อที่จะตีอาวุธก่อนนี่นะเนาะ เฮ้ก็ต้องใช้ก่อน โอเค งั้นตีไปก่อน เยอะนะเนี่ย ดูดิ ได้ตั้งห้าสิบสองอันอะ ถ้ามีฟอร์จูนนี่จะได้สักกี่อัน ไม่อยากจะคิด ค่อยๆทำนะคะ เหล็กหมดหรือยัง ห้ามเดินไปใกล้สปาว อุ๊ย มีโคตรโชคอย่างดี ขอ ขอให้มีของดีๆ เพียง ทำไมเปิดไม่ได้อะ อ๋อ เปิดได้ละ โอ้โห ของไม่ดีเลย เหลือจะเชื่อ แต่ว่ามีแท็กเนมด้วย โอเค ดีไปเลยดีกว่า น้ำฝนจะเอากล่อง เอ๊ะ แล้วมันมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะ เดี๋ยว <laughs> น้ำฝนไม่ได้จะเอาแบบนี้เลย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อ่า เก็บนี่ แล้วก็เก็บนี่ ทำเสื้อ เยี่ยม เหลือแค่รองเท้าเท่านั้น เงียบจนน่ากลัวเลยอะ <laughs> แต่ก็ดีแล้วแหละ ดีกว่ามีเสียงซอมบี้ เสียงสเกลตันเนาะ โอเค น้ำฝนว่าเหล็กน่าจะพอทำชุดเกราะทั้งชุดให้น้ำฝนได้แล้วนะ โอเค ตอนนี้นะคะ น้ำฝนมีชุดเกราะเหล็กทั้งตัวใส่แล้ว เป็นไงบ้างดูดีหรือเปล่า <laughs> ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย น้ำฝนน่าจะตายยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปน้ำฝนจะทำดาบเหล็กด้วย อุ้ย กดผิด อุ้ย แล้วเห็นเหล็กข้างบนพอดี <laughs> โอเค เดี๋ยวน้ำฝนจะทำดาบเหล็ก นี่ดาบเก่าทิ้งเลยค่ะ เอ๊ะ ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ เอาไว้ตีใยแมงมุมไงล่ะ <laughs> อาจจะต้องทำ pickaxe เพิ่มอีกปะ เพราะว่าน้ำฝนว่าแค่อันเดียวไม่น่าพอแน่ๆเลย โอเค น้ำฝนทำเพิ่มอีกอันนะคะ แล้วก็ทำถังน้ำด้วย ใช่ สิ่งที่จำเป็นเลยแหละ ทำสักสองถังแล้วกัน น้ำฝนจะทำขวานเหล็กด้วยค่ะ นี่เพราะว่าขวานอันเก่าเราก็จะพังแล้วเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นน้ำฝนว่าน้ำน้ำฝนว่าการสำรวจทางรถไฟเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแน่เลย น้ำฝนก็เลยคิดว่าน้ำฝนอยากจะมาสำรวจใน part หน้าดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้น้ำฝนขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ยังไงน้ำฝนก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ มีชุดเกราะเหล็กใส่ทั้งตัว แล้วก็มีอาวุธที่ทำจากเหล็กทั้งตัวด้วยนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำฝนโดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบมากเลยค่ะ ขอให้วันนี้ไม่ใช่แค่วันที่ดี แต่ว่าเป็นวันที่โคตรดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าพลาดนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน